รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทรอีสานจับมือกองทัพภาคที่สองจัดการประชุมจัดการเรียนการสอนเพื่อบูรณาการกิจกรรมฝึกภาคสนามให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนหลักสูตรมทรอีสาน
วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โฆสิต ศรีภูธร อธิการบดี มทรอีสาน มอบหมายให้อาจารย์ ดอกเตอร์จารุพงษ์บรรเทา ผู้ช่วยอธิการบดี เข้าร่วมการประชุมการจัดการเรียนการสอน ระหว่าง มทรอีสาน กับกองทัพภาคที่สอง ณ ห้องประชุมมรกตอีสาน ชั้น ห้า อาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยได้รับเกียรติจากพันเอก ดอกเตอร์ชวริตณัฐ ศุภกิจ ที่ปรึกษากองทัพภาคที่สอง เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม ทั้งนี้การประชุมการจัดการเรียนการสอนระหว่างมทรอีสานกับกองทัพภาคที่สอง มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการกิจกรรมจากการฝึกภาคสนามของทางกองทัพภาคที่สอง เข้ากับการจัดการเรียนการสอนระดับรายวิชาของหลักสูตรในมทรอีสาน โดยการบูรณาการนี้ได้พิจารณาผลลัพธ์การเรียนรู้ หัวข้อการสอน เนื้อหารายวิชาหรือกิจกรรมที่ตรงกันทั้งสองฝ่าย จึงทำให้สามารถเทียบโอนความรู้หรือประสบการณ์เข้ากับรายวิชาได้ ซึ่งจะส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนร่วมกับกองทัพภาคที่สอง เกิดประสิทธิผลสูงสุด และสามารถสำเร็จการศึกษาได้ในระยะเวลาที่รับราชการทหารในช่วง สอง ปีได้ ซึ่งผลการดำเนินการครั้งนี้ทำให้สามารถจัดแผนการเรียนการสอนระดับปวช ที่ใช้เวลาศึกษาจบสำเร็จการศึกษาภายใน สอง ปี ระดับปวส สำเร็จการศึกษาได้ภายใน หนึ่ง ปี สี่ เดือนอมรเทพดอกสันเทีย งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน